สนับสนุนการเดินทางโดย Gigabyte Gigabyte Xtreme Gaimng Asus Corsair Acer Deva's Natural B and Y Computer Strek Ttesopts และ Teamgroup
สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับพวกเรา ไอ ที Reborn ในงาน Computex Taipei สองพันสิบหก ค่ะ และตอนนี้ค่ะเมย์ก็อยู่ที่บูธของ Gigabyte ด้วย ซึ่งโซนตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นโซนของ modder ค่ะ และตอนนี้เมย์มีแขกพิเศษสุดๆเลยนะ ที่จะมาคุยกับเมย์ในวันนี้ค่ะ เขาก็คือ modder ที่มีชื่อเสียงมากๆในเมืองไทยคนหนึ่งนั่นก็คือพี่ Suchao นั่นเองนี่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ Suchao ถ้ายังจำกันได้
สวัสดีครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเขามาพร้อมกับช้างศึก ปีนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับอะไร เดี๋ยวให้พี่ Suchao เขามาอธิบายให้เราฟังกันค่ะ
ครับอ่าตัวนี้โปรเจกต์เนี้ยคิดคิดมาพี่สาให้ให้ให้คิดมาตั้งปีหนึ่งแล้วตั้งแต่ทำช้างเสร็จใช่ครับ
โอ้ยให้เวลานานเลยอ่ะ
แต่ว่าไม่มีเวลาทำก็คือเขาให้คิดอิสระเลยว่าจะทำอะไร
ค่ะ
ส่วนตัวผมอ่ะก็ชอบในโลโก้ของ
ค่ะ
Ultra Durable ตอนนั้นเป็นเขา
อืมก็คือตรงบริเวณนี้นะคะ
ใช่ครับเขาเปลี่ยนโลโก้พอดี โลโก้ตอนนั้นเขาจะเป็นลักษณะเนี้ยแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวอักษรนี้แต่พอ
อ่า ก็คือมาในโลโก้ใหม่แบบนี้เลย
ใช่แต่พอมาเป็น Ultra Durable โลโก้ใหม่ ก็นึกถึงในโทนของสีทองเหลือง สีทองบวกสีเหลือง
ค่ะ อ่า
ผมก็คิดว่าเฮ้ยปีที่แล้ว Gigabyte อ่ายอดยอดขายเมนบอร์ดเป็นอันดับหนึ่ง
อ่า
ก็เลยคิดว่าการส่งออกทำอะไรดี ก็เลยเอาเอาวะ คิดแล้วเอาคิดเอ่อ Forklift แล้วกัน เพราะว่ามัน
อืมเข้าธีมมาเลย
ใช่ครับ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของความเล็กกระทัดรัดแต่ทรงพลังรวดเร็วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยจัดจัดโทนดำดำเหลืองเป็น
ค่ะ
Forklift มา
ก็คือเรียกได้ว่าเคสตัวนี้ออกมาเพื่อตอบโจทย์ตอบคอนเซปต์ของตัว Ultra Durable โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
โอเค สุดยอดมากๆ แล้วกิมมิคของมันเคสตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างเอ่ย
ตัวนี้ก็สร้างมาด้วยความกระทัดรัด อุปกรณ์ทั้งหมด
ค่ะ
คือจะรวมอยู่ในตัวตัวเดียว คืออาจจะมองว่าเป็นของเล่น
ค่ะ
อาจจะมองว่าเป็นเป็นเอาพวกอุปกรณ์อะไรมาใส่ในของเล่นแต่ไม่ใช่
ค่ะ อ่า
มันเป็นกระบวนการผลิตการสร้างจากอะคริลิกทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นการสร้างใหม่หรือเขาเรียกว่า
อืม
sketch build ครับ
อ๋อ ค่ะ
ลูกเล่นของมันก็มีดังนี้ครับ ก็ปุ่มเปิดปิดก็จะอยู่ตรงพวงมาลัย
ค่ะ
ครับสองก็คือลูกเล่นที่เป็นเหมือนผมอยากจะทำให้แบบดึงดูดคนหน่อย
อ่า
ก็อันนี้ครับ พอเราสับสวิตช์นี้
นี่ดูกันดีๆค่ะ
ครับ สับสวิตช์ที่เหมือนคันเกียร์ไปข้างหลัง
ปั๊บ ค่ะ
ระบบการทำงานของเซ็นเซอร์มันจะถูกการอ่าถ้าเกิดมีคนเดินผ่านอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะ trig สัญญาณให้มาขับเคลื่อนมอเตอร์ตัวเนี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้อย่างเงี้ยครับ มันจะจะระยะประมาณเมตรหนึ่ง
นี่
อ่า
ไม่ใช่ไก่กานะคะ ไม่ได้แบบมาตั้งโชว์กันเฉยๆนี่
แล้วการยกเนี่ยเป็นการยกของ Forklift จริง ๆ เลย
ค่ะ
คือตัวเนี้ยจะยกคูณทวีคูณสองเท่าของมอเตอร์
ค่ะ
โดยใช้หลักการของสายพาน
สุดยอดมาก คือไม่ใช่แค่แบบมาตั้งโชว์เฉยๆ แต่สามารถยกขึ้นยกลง เดี๋ยวเมย์ลองเดินผ่านดู
ครับ
ปึ๊บ นี
อ่าครับ
่
รับน้ำหนักได้ประมาณห้ากิโลครับ
ค่ะ สุดยอดมากๆเลยตัวนี้ แล้วนอกจากเคสตัวนี้ยังมีตัวอื่นอีกไหมคะที่มาโชว์ในงานในวันนี้
ก็มี มีตัวนู้นอีกตัวครับ
อืม เดี๋ยวเราไปดูตัวนู้นกันค่ะ อ่า ค่อนข้างจะแตกต่างเลยระหว่างสองตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้คอนเซปต์ของมันเป็นยังไงคะ
ตัวนี้คอนเซปต์เรียกว่าคอนเซปต์ล็อกดาวน์ครับก็คืออิงมาจากหนัง
อืม
Transformer มันจะมีตัวโกงอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าล็อกดาวน์
ค่ะ
ที่มีปืนยื่นออกมาจากหัว
อ๋อ
แต่ปืนเขาไม่ใช่แบบนี้แต่เป็นปืนแบบธรรมดาแต่ผมอยากจะใส่ปืนแบบเนี้ย ปืนหกหกรูเนี่ยเพราะว่า อ่ามันได้อารมณ์ของความหมุน มันดูไม่นิ่ง
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะทำโทนสีแบบดูดูแบบดิบๆโหดๆใช่ครับ
ใช่ใช่ดูงานมันจะดิบๆโหดๆหน่อย
มันจะเป็นงานเหมือนงานเหล็กแต่มันที่จริงมันเป็นพลาสติกหมดโดยอาศัยหลักการทำสี
อืม
แบบ ทำสีผสมกันแล้วเอากระดาษทรายขัดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ใช้ชุดน้ำของ Thermaltake
น่าสนใจมากๆค่ะตัวนี้
และนี่ครับเป็นเมนบอร์ดตัวใหม่ด้วย
อ่า
เมนบอร์ด
ซูมเลยค่ะ
ลายทหาร
ในส่วนของสเปคของเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเมย์พาไปเจาะรายละเอียดกันว่าเขามีความน่าสนใจยังไงบ้างค่ะ แต่ตอนนี้นะให้พี่ Suchao เนี่ยเขาฝากอะไรสักนิดนึงถึงแฟนๆค่ะ
ครับก็ ตอนนี้ผมเพิ่งเปิดเพจใหม่นะครับยังไงก็ฝากคนเข้าไปไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผลงานมีติดติดกันที่มา Computex เนี่ยสี่ตัว
ว้าว
ก็คือทั้งประกวดด้วยทั้งเป็นแบบออกงาน ในเปิดตัวใน Computex ด้วยก็คือนั่นแหละครับก็คือฝากแชร์ด้วยนะครับยังไงฝากติดตามผลงานต่อๆไปเรื่อยๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใครที่ชื่นชอบงาน modding ค่ะ ต้องไม่พลาดเลยกับเพจพี่เขาอ่า เดี๋ยวจะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ